สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนผู้ประกาศข่าวช่อง3 กิตติ สิงหาปัดบั้นปลายชีวิตวัยเกษียณหากจะพูดถึงผู้ประกาศข่าวมากฝีมือของไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่จดจำของประชาชนหนึ่งในนั้นก็จะต้องมีชื่อของกิตติ สิงหาปัดผู้ประกาศข่าวจากรายการข่าว3มิติเป็นชื่อที่หลายคนนึกถึงเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอนสำหรับกิตติ สิงหาปัดถือเป็นนักข่าวผู้ยืนหยัดบนกระแสความเปลี่ยนแปลงในอาชีพนักข่าวมาแล้วมากกว่า 30 ปีโดยปกติเราจะเห็นผู้ประกาศข่าวมากประสบการณ์อย่างกิตติ สิงหาปัดในภาพเป็นทางการรายงานข่าวในรายการข่าว3มิติแต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังชีวิตนอกจอของผู้ประกาศข่าวคนนี้มีอีกหนึ่งอาชีพโดยการเป็นเกษตรกรโดยกิตติมีที่นาอยู่ในจังหวัดขอนแก่นและเรียกนา3ดีปลูกข้าวไร้สารเคมีปลูกผักผลไม้พืชพันธุ์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นมะละกออ้อยมันหวานเป็นต้นโดยที่ดินผืนนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดบ้านเกิดของเจ้าตัวนั่นเองครับซึ่งเขายอมรับว่าด้วยงานที่รัดตัวทำให้ปีปีหนึ่งกลับมาที่บ้านแค่เพียง2 ครั้งส่วนบางทีก็แทบไม่ได้กลับบ้านเลยซึ่งทำให้เขารู้สึกผิดมาจนถึงทุกวันนี้แต่ครั้นจะทิ้งงานบางคืนไปก็คงไม่สามารถทำได้อาชีพทำข่าวคือสิ่งที่เขาถนัดที่สุดเพราะมันคือการอยู่กับความจริงโดยเขาบอกว่าชีวิตของเขานั้นเริ่มจากศูนย์เลยก็ว่าได้เพราะมาจากครอบครัวชนบทเขาเป็นเด็กบ้านนอกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่มีเส้นไม่มีสายอะไรแล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ได้ด้วยตัวเองเพราะงานนักข่าวเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถของตัวเองจริงๆในขณะเดียวกันครอบครัวสิงหาปัตย์ทั้งภรรยาและลูกสาวลูกชายก็ได้มาเปิดใจถึงความรู้สึกที่มีต่อหัวหน้าครอบครัวคนนี้เช่นกันโดยลูกสาวคนโตและลูกชายคนเล็กเผยว่าไม่ค่อยมีเวลาเจอหน้าพ่อเท่าไหร่เพราะพ่อทำงานหนักแต่ก็เข้าใจว่าพ่อต้องทำงานเพื่อครอบครัวเพื่อพวกเขาหลายคนถามว่าคุณจะเลิกอ่านข่าวเมื่อไรเจ้าตัวตอบว่าผมก็ไม่รู้อาชีพของเราขึ้นอยู่กับความนิยมของประชาชนอย่างถ้าคุณทำสำนักพิมพ์แล้วคนไม่เอาคุณก็อยู่ไม่ได้ต้องปิดสำนักพิมพ์เช่นเดียวกันคุณทำทีวีแล้วไม่มีคนดูก็ต้องปิดรายการสิ่งนี้เป็นสัจธรรมเลยถ้าประชาชนยังดูเราอยู่เราก็ทำได้ยันแก่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ